สวัสดีค่ะทรายสุดาพรนะคะ วันนี้ค่ะอยู่กับไอเทมตัวใหม่ของ Light Wave นะคะ เรียกว่า Alavida นั่นเอง Alavida นะคะจะช่วยในเรื่องของความสวยความงามโดยเฉพาะค่ะ เรียกได้ว่าสวยจากข้างในสู่ภายนอกเลยนะคะ เดี๋ยวทรายจะขออนุญาตแกะให้ดูนิดนึงว่าข้างในเขามีหน้าตาเป็นยังไงนะคะ สำหรับ Alavida นะคะ ข้างในค่ะจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง นี่เลย มีแผ่นกดจุดนะคะตัวนี้ แล้วก็มีเป็น Day Cream แล้วก็ Night Cream นะคะ เห็นไหมเอ่ย Alavida ตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นสร้างคอลลาเจนนะคะ ให้เกิดใหม่อยู่เสมอ รวมไปถึงลดเลือนริ้วรอยนะคะ จากร่องแก้มหรือหน้าผาก หางตาก็ตาม ที่สำคัญเนี่ยวัยรุ่นส่วนใหญ่เนี่ยเราจะพบเลยคือปัญหาของสิว สิวอักเสบ สิวผด สิวผื่นต่างๆ ที่พบเยอะมากๆ โดยเฉพาะตัวทรายเองก็เป็นเหมือนกันนะคะ ผดผื่นขึ้นตามหน้าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตัวเนี้ยมันจะช่วยทั้งหมดโครงสร้างของใบหน้าของเรานะคะ ทำให้มันสดใสสมวัยอยู่ตลอด ง่ายๆเรียกว่าไปช่วยซ่อมแซมแล้วก็ชะลอความเสื่อมของเซลล์ผิวหนังนั่นเองนะคะ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นแผ่นเล็กๆใสๆ เวลาเราจะใช้เราก็ให้แกะพลาสติกด้านหลังนะคะออก เสร็จแล้วเราก็แปะไปที่ตาที่3 ตรงนี้จุดตรงกลาง หรือว่าจะเป็นบริเวณตรงคอตรงนี้ก็ได้ แล้วที่มันว้าวมากๆเลยที่แบบรู้สึกว่า อื้อหือ ฉันเลิฟ เพราะว่าแผ่นเนี้ยมันช่วยกระตุ้นเรื่องการนอนหลับลึกด้วยนะ หลับสบาย เพราะสังเกตได้ว่าหนุ่มสาววัยทำงานนะคะ ที่เขานอนไม่หลับกันเนี่ย เขาจะไปหาตัวช่วยหนึ่งที่เรียกว่าสารเมลาโทนิน มากิน มันเป็นอาหารเสริมชนิดหนึ่ง ป้างก็เอาเป็นผลิตเป็นตัวเยลลี่อะค่ะ กินเข้าไปเสร็จแล้วมันก็จะช่วยในเรื่องของการนอนหลับ แต่ทีเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยถ้าใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะ ดื้อยาก็เป็นได้ หรืออาจจะส่งผลเสียอย่างอื่นเอฟเฟกต์ต่อร่างกาย ทีนี้แผ่นตัวเนี้ยค่ะ มันไปกระตุ้นตรงจุดนั้นน่ะที่เรียกว่าสารเมลาโทนินเนี่ยกระตุ้นออกมาทำให้เรานอนหลับลึกมากขึ้น มันไม่ส่งผลเสียอะไรต่อร่างกายเลย เพราะแผ่นนี้มันไม่มีสารเคมีนะคะ ฉะนั้นแผ่นแปะ Alavida นะคะ ก็จะช่วยเรื่องการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะว่าการนอนพักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยมันมีความสำคัญต่อการใช้ชีวิตมากๆ ประสิทธิภาพของเราก็จะพร้อมใช้งานในทุกๆวันนะคะ เขาเรียกว่าสวยสุขภาพดีครบองค์รวมนั่นเองนะคะ และนี่ค่ะคือหน้าตาของครีมของเขานะคะ เป็น Night Cream และ Day Cream จะใช้คู่กัน 2 ตัว ซึ่งการผลิตของเขานะคะ สกัดจากธรรมชาติถึง 98.6% ด้วยกัน ไม่มีสารกันเสีย ไม่มีสารซัลเฟตแน่นอน 100% ค่ะ แล้วซึ่งตัวครีมของเขานะคะ เดี๋ยวจะเทสให้ดูนะคะ จะเป็นเนื้อครีมสีขาวแบบนี้นะคะ กลิ่นก็คือจะมีเป็นแบบธรรมชาตินะคะ ไม่มีแบบกลิ่นแต่งเติมอะไรใดๆ ซึ่งตัวครีมมันจะมีความซึมเร็ว แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ จะมีความนุ่มชุ่มชื้นมากๆ ขนาดทาที่แขนยังรู้สึกได้เลย จริงๆแอบบอกก่อนว่าวันที่ทรายได้มาครั้งแรกอะค่ะ ก็คือวันนั้นอะ หน้าดันมีปัญหาพอดีมีเขาเรียกว่าผดผื่นแดงๆขึ้นนะคะ เหมือนน่าจะไปแพ้ไรฝุ่นมา แล้วบริเวณตรงนี้ก็ไปแพ้เหมือนกัน คือน่าจะเป็นแมสที่เราใส่ทุกวันนะคะ แล้วคือใช้ครีม counter brand นะ แต่ไม่หาย จนกระทั่งมาเจอตัวเนี้ยก็ลองใช้ดู ทีนี้ปรากฏว่าวันแรกตื่นเช้ามา เอ๊ะ เหมือนจะยุบลง แต่ก็ยังไม่ชัวร์ พอมาวันที่2ปุ๊บ ก็ลองแปะไปใหม่ พอตื่นเช้ามา เฮ้ย จะบอกว่าไอ้ผดผื่นที่เราเป็นอยู่มันหาย เชื่อไหมว่าตอนเนี้ย ครีม counter brand ที่อยู่ โต๊ะเครื่องแป้งคือไม่แตะแล้วนะคะ <laughs> คือตั้งแต่มาเจอตัวนี้รู้สึกมันโอเคมากๆ คุณสมบัติของเขาเนี่ยมันครบถ้วนจริงๆ เพราะฉะนั้นสาวๆ หนุ่มๆ ที่รักสวยรักงามนะคะ ดูแลตัวเองเหมาะมากๆ เซตนี้ไม่จำเป็นต้องไปเสีย อะไรแพงๆ counter brand อีกต่อไป อันนี้รับประกัน พอมาเจอเจ้าตัวนี้รู้สึกว่า love จริงๆ คุณสมบัติครบถ้วนนะคะ เซตอาราวิด้านี้รับรองว่าคุ้มค่าแล้วก็รับประกันความปลอดภัยแน่นอน สวยจากภายในสู่ภายนอก นี่ ยังไงลองไปหาดูนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ